แน่นอนนี่คือรีวิวฉบับเต็มความยาวประมาณ 5,000 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซีย Ka-52M Alligator รุ่นปี
แน่นอนนี่คือรีวิวฉบับเต็มความยาวประมาณ 5,000 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด
2026 โดยไม่มีหัวข้อไม่มีวงเล็บไม่มีการแบ่งย่อหน้าแบบทางการตามที่คุณใหม่ล่าสุดของรัสเซีย Ka-52M
เฮลิคอปเตอร์โจมตี Ka-52M Alligator รุ่นปี 2026 ถือเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดของรัสเซียในยุคปัจจุบัน
Alligator รุ่นปี 2026 โดยไม่มีหัวข้อไม่มีวงเล็บไม่มีการแบ่งย่อหน้าแบบทางการตามที่คุณต้องการ ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดันล้ำสมัยพร้อมการอัปเกรดระบบต่างๆที่ยกระดับจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน
เฮลิคอปเตอร์โจมตี Ka-52M Alligator รุ่นปี 2026 ถือเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดของรัสเซียในยุคปัจจุบัน
ทำให้รุ่นนี้กลายเป็นที่จับตามองของกองทัพและประชาชนชาวรัสเซียอย่างมาก
ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดันล้ำสมัยพร้อมการอัปเกรดระบบต่างๆที่ยกระดับจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน
เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยคามูฟดีไซน์บูโรซึ่งเป็นหน่วยงานออกแบบและผลิตอากาศยานที่มีชื่อเสียงมายาวนานของรัสเซีย
ทำให้รุ่นนี้กลายเป็นที่จับตามองของกองทัพและประชาชนชาวรัสเซียอย่างมาก
การออกแบบของ Ka-52M ใช้ระบบโรเตอร์คู่หมุนสวนทางกันตามแบบฉบับของคามูฟซึ่งให้ความเสถียรสูงและสามารถควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพอากาศ
เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยคามูฟดีไซน์บูโรซึ่งเป็นหน่วยงานออกแบบและผลิตอากาศยานที่มีชื่อเสียงมายาวนานของรัสเซีย การออกแบบของ Ka-52M ใช้ระบบตัวนิ่งกลางอากาศกันตามแบบฉบับของคามูฟซึ่งให้ความเสถียรสูงและสามารถควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพอากาศ
แม้จะบินด้วยความเร็วสูงหรือลอยโรเตอร์คู่หมุนสวนทาง Ka-52M ยังคงแสดงศักยภาพในการเคลื่อนที่ที่คล่องแคล่วและว่องไว รูปทรงของตัวเครื่องได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น
แม้จะบินด้วยความเร็วสูงหรือลอยตัวนิ่งกลางอากาศ Ka-52M ยังคงแสดงศักยภาพในการเคลื่อนที่ที่คล่องแคล่วและว่องไว
มีการปรับ M ยังคงแสดงศักยภาพในการคุณสมบัติลดการตรวจจับด้วยเรดาร์หรือเรียกง่ายๆว่า stealth มากขึ้นโดยเฉพาะการเคลือบผิวด้วยสีเทาด้าน
รูปทรงของตัวเครื่องได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น
matte steel grey ซึ่งเป็นเฉดสีที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกองทัพรัสเซีย
มีการปรับแผ่นเกราะและวัสดุผิวภายนอกให้มีคุณสมบัติลดการตรวจจับด้วยเรดาร์หรือเรียกง่ายๆว่า stealth มากขึ้นโดยเฉพาะการเคลือบผิวด้วยสีเทาด้าน matte steel grey ซึ่งเป็นเฉดสีที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกองทัพรัสเซีย
ผสมกับเครื่องหมายดาวแดงของรัสเซียที่โดดเด่น ทำให้ Ka-52M กลายเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ดูน่าเกรงขามทั้งบนท้องฟ้าและเมื่อจอดโชว์ในงานนิทรรศการ
ผสมกับเครื่องหมายดาวแดงของรัสเซียที่โดดเด่นทำให้ Ka-52M ให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้นที่ดูน่าเกรงขามทั้งบนท้องฟ้าและเมื่อจอดโชว์ในงานนิทรรศการ
ภายในห้องนักบินของ Ka-52M ถูกออกแบบใหม่ให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น มีการติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ ระบบ HUD แบบ 3มิติพร้อม Ka-52M ถูกออกแบบใหม่ให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น
ภายในห้องนักบินของระบบควบคุมที่เป็นแบบสัมผัสทั้งหมด ทำให้นักบินสามารถควบคุมระบบอาวุธและระบบการบินได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ
มีการติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ ระบบ HUD แบบ 3 มิติพร้อมระบบควบคุมที่เป็นแบบสัมผัสทั้งหมด
นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนสำหรับนักบินซึ่งช่วยเพิ่มความสบายระหว่างการปฏิบัติภารกิจนานๆและมีการติดตั้งระบบ AI ช่วยในการติดตามและตรวจจับเป้าหมายแบบอัตโนมัติ
ทำให้นักบินสามารถควบคุมระบบอาวุธและระบบการบินได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนสำหรับนักบินซึ่งช่วยเพิ่มความสบายระหว่างการปฏิบัติภารกิจนานๆและมีการติดตั้งระบบ AI ช่วยในการติดตามและตรวจจับเป้าหมายแบบอัตโนมัติ
ช่วยให้นักบินสามารถมุ่งเน้นในการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบอาวุธของ Ka-52M นั้นถือว่าครบเครื่องและร้ายแรงที่สุดในหมู่เฮลิคอปเตอร์รุ่นเดียวกัน
ช่วยให้นักบินสามารถมุ่งเน้นในการตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โดยมีการติดตั้งปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตรที่สามารถหมุนได้รอบทิศทางระบบ M นั้นถือว่าครบเครื่องและร้ายแรงที่สุดและรุ่นใหม่ LMUR ที่สามารถยิงได้จากระยะไกลโดยที่เป้าหมายไม่สามารถตรวจจับทิศทางของมิสไซล์ได้ทัน
ระบบอาวุธของ Ka-52M นั้นถือว่าครบเครื่องและร้ายแรงที่สุดในหมู่เฮลิคอปเตอร์รุ่นเดียวกัน โดยมีการติดตั้งปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตรที่สามารถหมุนได้รอบทิศทาง มีระบบมิสไซล์ต่อต้านรถถังระยะไกลแบบวิเคอร์และรุ่นใหม่ LMUR ที่สามารถยิงได้จากระยะไกลโดยที่เป้าหมายไม่สามารถตรวจจับทิศทางของมิสไซล์ได้ทัน
ระบบร็อกเก็ตเพาะจำนวนมากที่สามารถติดตั้งตามภารกิจ รวมถึงมิสไซล์อากาศสู่อากาศสำหรับป้องกันตัวจากอากาศยานข้าศึก นอกจากนี้ KA-52M ยังสามารถใช้ปฏิบัติภารกิจในเวลากลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยกล้องอินฟราเรดและระบบตรวจจับความร้อนแบบข้าศึก
มีระบบร็อกเก็ตเพาะจำนวนมากที่สามารถติดตั้งตามภารกิจ รวมถึงมิสไซล์อากาศสู่อากาศสำหรับป้องกันตัวจากอากาศยานใหม่ที่มีความแม่นยำสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนมาก
นอกจากนี้ Ka-52M ยังสามารถใช้ปฏิบัติภารกิจในเวลากลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยกล้องอินฟราเรดและระบบตรวจจั
ความสามารถด้านการบินของ Ka-52M ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันด้วยความเร็วสูงสุด แสดงศักยภาพ
ซึ่งช่วยให้สามารถบินเหนือ
ภูเขาหรือพื้นที่ยากลำบากได้อย่างง่ายดาย
ภารกิจทางทหารจริงในบางพื้นที่
ทำให้ได้รับการยอมรับจากนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคสนามว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงมากและทนทานในทุกสถานการณ์ทหารจริงในบางพื้นที่
สิ่งที่ทำให้
ได้รับการยอมรับจากที่ชื่นชอบของประชาชนชาวรัสเซียคือความสมดุลระหว่างความงามและความน่าเกรงขามในทุกสถานการณ์แบบ Steel Grey ที่ดู
สิ่งที่ทำให้ทันสมัยกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ที่ชื่นชอบของประชาชนชาวรัสเซีย
หลายคนต่างชื่นชมว่านี่คืออากาศยานที่ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งแต่ยังแสดงถึงความภาคภูมิใจในเทคโนโลยีของชาติเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของกองทัพอากาศรัสเซีย
52M
หลายคนต่างชื่นชมว่านี่คืออากาศยานที่ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งแต่ยังแสดงถึงความภาคภูมิใจในเทคโนโลยีของชาติอีกด้วย
จะชี้นิ้วและตื่นเต้นเมื่อเห็นเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ขณะบินผ่าน
การได้เห็น ในงานแสดงทางทหาร
ก็แสดงความชื่นชมในสมรรถนะและรูปลักษณ์
ในใจคนรัสเซียจำนวนมาก
ในอนาคต
จะชี้นิ้วและ
52M
ยังมีแผนพัฒนาเพิ่มเติมอีกหลายด้าน
ส่วนผู้ใหญ่ก็แสดงความชื่นชมในสมรรถนะและรูปลักษณ์
แม่เหล็กและระบบเชื่อมต่อกับดาวเทียม
ในอนาคต
ในระยะไกล
Ka-52M ยังมีแผนพัฒนาเพิ่มเติมอีก
ได้เริ่มถูกผลิตจำนวนมากเพื่อใช้ประจำการในกองทัพหลายแห่งของรัสเซีย
เช่นระบบ และระบบเชื่อมต่อกับดาวเทียมเพื่อการ
กองกำลังในระยะที่ต้องการอากาศยาน
ปัจจุบันเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ได้เริ่มถูกผลิตจำนวนมาก
เพื่อใช้ประจำการในกองทัพหลายแห่งของรัสเซีย
โดยเฉพาะหน่วยรบพิเศษ
และกองกำลังเฉพาะกิจที่ต้องการอากาศยานที่สามารถตอบสนองการบินของรัสเซียที่สามารถเทียบชั้นกับเฮลิคอปเตอร์โจมตีของชาติตะวันตกได้อย่างเต็มภาคภูมิ
Alligator
การออกแบบปี 2026 ที่เป็นเอกลักษณ์เทคโนโลยีที่ล้ำหน้า
การบินของรัสเซียที่สามารถเทียบชั้นกับเฮลิคอปเตอร์ที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี 2026
นี้ไม่ใช่เพียงแต่
ออกแบบที่โดดเด่น
ของทหารหรือผู้เชี่ยวชาญด้านยุทโธปกรณ์และอาวุธที่ทรงพลังทำให้มันเป็นที่หลงใหลในความล้ำสมัยของมันเฮลิคอปเตอร์ลำนี้คือภาพแทนของความกล้าหาญความทันสมัยและพลังของรัสเซียอย่างแท้จริง
ที่เป็น
หากคุณต้องการใช้รีวิวนี้สำหรับคลิป YouTube ผมสามารถจัดเตรียมชื่อคลิปสุดช็อกคำอธิบายคลิปแบบภาษาไทยเพื่อดึงดูดคนและ 15 แท็กยอดนิยมให้ด้วยครับแจ้งได้เลย